ครับวันนี้พนาชาแนลพามาเยี่ยมชม สถานโบราณนะครับ ดูสิ่งโบราณของ จังหวัดชัยภูมิกันนะครับ ปางกู่นั่นเองครับ ปางกู่อยู่อำเภอในเมืองนะครับ อยู่ในเมืองจังหวัด ชัยภูมินั่นเองนะครับ ผมวันนี้เรามาเยี่ยมชม ปางกู่กันแบบ เต็มๆนะครับ ปางกู่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนประวัติปางกู่โดยย่อเดี๋ยวพนาจะ พาไปเยี่ยมชมอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงครับเนาะในส่วนของปางกู่ ตรงนี้นะครับ ปางกู่สมเด็จพระเทพนะครับ เคยเสด็จ มาจารึกในหินศิลาตรงนี้แล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ นี่ในส่วนของปางกู่นะครับนี่คือ หินศิลานะครับ หินศิลาที่สมเด็จพระเทพสิรินธรนะครับ ได้จารึกไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือปางกู่นั่นเอง มาดูประวัตินะครับประวัติของปางกู่นะครับเนาะ ปางกู่ ครับ บ้านหนองบัวนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับผม เป็นศาสนสถานพุทธศาสนาลัทธิมหายานนะครับก็ด้วยศิลาแรงและหินทรายนะครับมีแผ่นผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ประกอบไปด้วยปราสาทประธานนะครับ บรรลัยหรือวิหารนะกำแพงแก้วครับซุ้มประตูทางเข้าครับ ศาลาทางเดินนะสระน้ำนะครับ เป็นโบราณสถานนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับตรงด้านโน้นก็จะเป็น สระน้ำนะครับสระแก้วนะครับเนาะ สระน้ำนะครับ นี่คือความงดงามของปางกู ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพนาจะพาไปเยี่ยมชมดูนะครับว่าปางกู มีความงดงามเป็นยังไงบ้างครับนะ มาดูความงดงามของปางกู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพนาพาไปดูด้านใน ของปราสาทปางกู่ตรงนี้นะครับว่ามีความงดงามเป็นยังไงนะครับ คือปางกู่นั่นเองนะครับ ความงดงามของปางกู่ครับ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัด ชัยภูมินะครับชัยภูมินั่นเองครับปางกู่นะครับ ความงดงามครับ ตามพนามาดูรายละเอียดนะครับ ของปางกู่ กันแบบ เต็มๆนะครับ ว่าเป็นยังไงครับเนาะ ความงามของปางกู่นะครับ นี่จะเป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับ ส่วนปางกู่ตรงนี้นะครับ ก็สร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับแล้วก็หินทรายครับเนาะ งามของปราสาทตรงนี้นะครับ นะครับมาดูกันนะครับในประตูซุ้มเข้าไปนะครับ ความงดงามของปางกู่ครับ กับความงดงามของปางกู่ตรงนี้นะครับ ลอดเข้ามาส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองครับ ส่วนนี้ก็จะมี บานลมช่องลมให้ทางลมออกนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ แต่ละด้านนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับนี่คือ ทางปอมลมนะครับปอมลม รายละเอียดต่างๆเดินไปดูด้านในครับ นี่ครับดูด้านในครับเป็นยังไงครับ ส่วนของปางกู่ตรงนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับสวยงามเลยนะครับปางกู่ ความงดงามของปางกู่ตรงนี้นะครับ นี่คือทางเดินครับ มุกต่างๆครับที่ เป็นเหลี่ยมเข้าไปครับเนาะเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ ส่วนของปางกู่ ครับ ความงดงามของปางกู่ครับ มองดูเป็นด้านนอกครับ ความงดงามของปางกู่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยครับ ความงดงามปางกู่ตรงนี้นะครับผม แท่นหิน แท่นหินครับ กำแพงแก้วแท่นหินครับ ของปางกู่ตรงนี้นะครับผม มาดูความงดงามของปางกู่ หินศิลาแลงครับ ปางกู่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ชมด้านในครับด้านใน มีประดิษฐานพุทธรูปอยู่ครับด้านในครับ ในของปางกู่ตรงนี้นะครับ ปางกู่นั่นเองครับ ดูด้านในกันครับ พระพุทธรูปอยู่ด้านในนะครับ ของปางกู่ตรงนี้นะครับ กราบไหว้นะครับ กราบไหว้สา ปางกู่นะครับ พุทธรูปอยู่ด้านในปางกู่นะครับ ไหว้สานะครับ ขอให้ช่อง Panachannel มีปังๆ เลยนะครับ คนดูตามกันเยอะนะครับผม รูปอยู่ภายในปางกู่ตรงนี้นะครับ ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ลาด้วยภาพสวยๆ นะครับ ของปางกู่ตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ